สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube และเพจเกษตรเมืองช้างนะครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาชมทุ่งนาตาลนะครับพิซซ่าอบเตาดินนะครับกาแฟสดธรรมชาติครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งครับที่ น่าสนใจแนะนำท่านผู้ชมนะครับ อยู่ที่ จังหวัดสระแก้วนะครับอำเภอวัฒนานครนะครับ ที่นี่บรรยากาศดีมากครับ ผมมีที่ให้พักผ่อนหย่อนใจนะครับ นี่ครับมีบ้านไผ่สวยจัดสวนได้บรรยากาศดีนะครับ มาดูบรรยากาศครับข้างหน้านะครับ ก็จะมีการขายของนะครับ มีซุ้มมีบูธต่างๆนะครับ ตอนนี้มีมะม่วงนะครับ มีมะม่วงที่ขายตอนนี้นะครับ บรรยากาศดีครับ ผมมีที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจครับ ผมมีมาดูตรงนี้นะครับเป็นบ้านครับ เป็นบ้านไม้ไผ่ นะครับ บ้านไม้ไผ่สวยนะครับ ผม ทำได้สวยงามมากนะครับ เป็นบ้านสองชั้นนะครับ สามารถนั่งพักผ่อนได้นะครับ สวยงามเลย นะครับ มีที่ให้พักผ่อนนะครับ มีห้องน้ำนะครับ นี่ครับเป็นบ้านกระท่อมเล็กๆ สวยนะครับ ผม บรรยากาศดีนะครับ สามารถที่จะนอนพักผ่อนได้นะครับสำหรับใครที่แวะผ่านมาผ่านไปนะครับ สามารถมาได้นะครับ มีห้องน้ำมีอะไรต่างๆนะครับ บรรยากาศดีครับผม มีซุ้มอย่างสวยนะครับ นี่ครับมีน้ำทุกอย่างครับน้ำโค้กน้ำต่างๆนะครับ ดูบรรยากาศครับ ใครผ่านมาก็แวะมาชมได้นะครับ มีของฝากต่างๆ ก็มีนะครับ มีหมวกมีขนม มีทุกอย่างนะครับ บรรยากาศดีนะครับ นี่ครับบรรยากาศหน้าร้านนะครับอยากกินน้ำอะไรก็มากินได้นะครับ มีเมนูอาหารต่างๆ มียำมีพิซซ่านะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศในสวนด้านล่างนะครับ เดี๋ยวไปชมเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่พักนะครับ มีติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ มาดูป้ายก็จะโซนนี้ก็จะเป็นแปลงเกษตรนะครับ ด้านล่างก็จะมีการปลูกผักนะครับ มีพืชผักหลายอย่างนะครับ มีที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ นี่ครับบรรยากาศครับ มีจุดชมวิวนะครับ ผมสามารถขึ้นชมวิวได้ ด้านบนนะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ เดี๋ยวพาไปขึ้นไปชมด้านบนนะครับ คงไม่หักนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวด้านบนนะครับ ก็จะมี ปลูกผักนะครับ เดี๋ยวพาไปชมวิวด้านบนนะครับ อันนี้ต้องขึ้นบันไดนะครับ ต้องขึ้นบันได ไปด้านบนนะครับ นี่ ตอนนี้เรามาเจอเจ้าของนะครับ นี่ครับ นอนสบายเลยครับ ผมลูกแมวนะครับ แมวน้อยนะครับ กิเทอมตันรู้เนี่ยไตรเมียนปรุงนะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศด้านบนนะครับ ผม บรรยากาศด้านบนก็กำลังสวยนะครับ เนี่ยมีแปลงผัก นะครับปลูกแปลงผักรอบเลยนะครับผม นี่ครับมีซุ้มให้นั่งเล่นนะครับผม บรรยากาศดีครับใครผ่านมาก็ไปมาชมได้นะครับ ก็จะมีต้นปาล์มมีต้นยูคาล้อมรอบเลยครับผม กระท่อมที่นี่ก็จะเห็นมีโซลาร์เซลล์ ด้านบนครับไว้ใช้ไฟต่างๆนะครับ นี่ครับบรรยากาศดีครับผม นี่ครับผูกเปลนอนก็ได้ครับผม ดูแมวครับสวยมากครับผมมานอนเฝ้าข้างบนนะครับ <laughs> นี่ครับผม ไปเดี๋ยวลงไปดูบรรยากาศด้านล่างนะครับ ภาพอาจจะสั่นนิดนึงนะครับกิมบอลแบตหมดนะครับผม บรรยากาศดีแบบธรรมชาตินะครับ จัดสวนได้สวยงามนะครับผม
เออ
ไปเดี๋ยวลงไปดูด้านล่างนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแปลงผักนะครับ เป็นผักสลัดนะครับนี่ครับ ปลูกผักสลัดนะครับใน การผสมดินปลูกต่างๆนะครับ นี่ครับสามารถเดินชมบรรยากาศได้นะครับ บรรยากาศดีนะครับผม มีแมงปอบินเต็มเลยครับผมบรรยากาศ แมงปอรอบเลยครับผมบินเยอะเลยนะครับ มีต้นมะม่วงนะครับดูบรรยากาศครับผม แมงปอเต็มเลยครับบินนะครับ ถ่ายรูปไม่ทันนะครับผม นี่ครับ บรรยากาศดีครับผมมี ที่ให้เด็กเล่นก็มีนะครับผม มีม้านั่งนะครับให้เด็กเล่นนะครับซุ้มตรงนี้นะครับผมมีหลายอย่างนะครับ สามารถที่จะมาพักผ่อนได้นะครับ ตรงนี้ก็จะปลูกผักในตะกร้านะครับ ปลูกในตะกร้านี่ครับบรรยากาศสามารถนั่งเล่นได้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแปลงผักนะครับ มีแปลงผักนะครับ นี่ครับโซนนี้ก็นั่งได้เหมือนกันนะครับ ดูการจัดนะครับผม ใช้สุ่มไก่นะครับ ข้างบนก็สามารถวางน้ำวางอะไรได้นะครับ นี่ครับบรรยากาศอย่างดีครับผมข้างบนก็จะเป็น คลุมหลังคาด้วยสังกะสีนะครับ โครงไม้นะครับ เสาปูนนะครับ เป็นแปดเหลี่ยมนะครับรอบเลยนะครับ นี่ครับ ต่างกับการทำเกษตรทั่วไปก็คือจะมีที่ดื่มมีที่กินนะครับ มีกระท่อมไว้สวยๆไว้รับแขกนะครับ บรรยากาศดีครับมีแมงปอบินเต็มเลยครับผม เชิญนะครับใครที่ผ่านมาครับ สามารถแวะมาชมได้นะครับที่นี่นะครับ โอเคเอาบรรยากาศมาให้ดูเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องเกษตรเมืองช้างสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ